ปิดไฟตรงไหนเนี่ย ทุกคนมาดามเจองูค่ะ เฮ้ยงูอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยงูเฮ้ย ระวังเหยียบงูเด้อ เหยียบงู ปาด มันเชื่องช้านะแต่ดูกลัวมันตวัดนะคะ ไปเปิดไฟหน้ารถก่อน ไปแล้วเขาไปตามทางเขาแล้วค่ะ กลัวคนเหยียบเลย มันเหมือนงูลายๆงูอะไรไม่รู้อ่ะ น่ากลัวเหมือนกันนะ กลัวไปเหยียบงูเนาะ สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพธิ์นะคะตอนนี้ก็ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน โอ้กลัวเหยียบงูไปเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้นะจะผ่านบ้านคุณตานะคะคุณตาวิเชียรนะที่แกตาบอดนะคะจะดูว่าค่ะแกอยู่อย่างไรเนาะอาจจะเข้าไปหรือไม่เข้าไปก็ได้นะคะ แต่จะดูนะคะที่แกอยู่นะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะคือตอนนี้กลางคืนเนาะ กลางคืนแล้วนะคะพอดี ผ่านมาทางนี้นะคะ ก็ จะแวะดูแกสักหน่อยนะ โอ้มืดหมดเลยค่ะตรงนี้ค่ะที่แกอยู่ค่ะทุกคน โอ้ โอ้เนาะ นี่ค่ะ เข้าไปไหมเนาะเนี่ยคิดอยู่นะคะ แต่ว่าจอดรถไว้ตรงนี้ดีกว่านะเดี๋ยวจะ แป๊บนึงนะคะจอดไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวจอดรถก่อน โอ้ต้องผ่าน้ำเข้าไปนะคะ โอเคขอกุญแจรถก่อน จะให้ดูนะกลางคืนแกยังไงนะ เราก็ไม่ได้เอาไฟฉายมาด้วยสิ น่าจะอยู่กับลูกสาวแกแหละนะจอนขากางเกงเขาต้องพาน้ำเข้าไปนะคะ โอ้พี่น้องเอ้ย กลางคืนนะคะนี่ โอ้ มองไม่เห็นกล้องก็มองไม่เห็นนะคะ โอ้มืดหมดเลยอะทุกคน เอาแบบปันหน้าไหมเราจะได้ผ่านมาทางนี้นะคะ หรือยังไงเนี่ย อันนี้คือบ้านของแกนะมีไฟอยู่หนึ่งดวงนะคะ แต่บ้านของคุณตานี่คือ มองไม่เห็นเลยมืดนะคะเดี๋ยวลงทุนผ่าน้ำไปก่อน เออนี่ผ่าน้ำไปนะคะ เออมันมองไม่เห็นนะคะแต่ว่าอยากไปนะคะ โอ้ย ลูกสาวอยู่หรือเปล่าเนาะหรือมีใครอยู่กับแกหรือเปล่านะ ฮัลโหลฮัลโหล อีนาง คุณตา เป็นไงบ้าง มีใครอยู่ไหมคะเนี่ย ลูกสาวคุณตาอยู่ไหม ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ คุณตาอยู่คนเดียวเหรอ อ๋อ เดี๋ยว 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 จ้า เห่าค่อยนี่แหละ มีใครอยู่ไหมคะ โอ้ย ลูกสาวคุณตาไม่อยู่เลยนะคะ เนี่ย ทั้งวันหรือเปล่าเนี่ย แกอยู่คนเดียวตลอดเนี่ย นี่ค่ะ มีหมา มีหมูเป็นเพื่อน แมว แมว น้องแมว อ๋อ คุณตาเป็นไงบ้าง นอนแล้วบอก
ครับ
โอ้ นอนแล้วนี่มืดนะคะ โอ้ นอนในรังก็มี บ่ย่านโจร บ่ย่านหยังบ่คุณตา
บ่ครับ
บ่ย่านเนาะ บ่มีไผลักหยังเนาะ
ครับ
โอ้ เนี่ยนะคะ มืดมากเลย ขออนุญาตเปิดไฟได้ไหม
ครับ
อ๋อ หนูผ่านมา หนูก็เลยแวะมานะคะคุณตา เตือนหนูเด้อ เด้อไปเด้อ หนูย่านหนูลืมปิดไฟให้ตา อ๋อ บ่ได้ อ๋อ นะคะ เออ มาเยี่ยมค่ะ เนาะ กลางคืนนี่ไฟมืดเลยเนาะคุณตาเนาะ
ครับ
โอ้ มาดูนะคะ อ้าว กลางคืนนี่คุณตาเนี่ยอยู่กับไผบัดนี้
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวเหรอคะ แล้วลูกสาวเด้
เขาอยู่เฮือนเขาครับ
เขาอยู่เฮือนเขาบ่
ครับ
อ๋อ แล้วคุณตาก็ต้องอยู่คนเดียวเหงากลางคืนบ่
ครับ
เนี่ยฟ้าร้องตลอดเลยนี่ ฟ้าร้องตลอดลั่นๆ เลยนะคะ มื้อนี้เป็นอะไรกินเบิดบ่ข้าวผัดค่ะคุณตา
หมดครับ
หมดเนาะ
ครับ
อ๋อ คุณตากินหมดนะคะ อ๋อ คุณตากินหมดเลย แล้วก็ แล้วกับข้าวที่หนูให้นะกินหมดบ่
ครับผม
กินหมดคือกันเนาะ
ครับผม
โอ้ น้องแมวก็อิ่มนำมาดิ หนูผ่านมาหนูก็เลยแวะมาดูคุณตาว่าเป็นยังไงนะคะ ว่าอยู่ดีมีแฮงบ่ กลางค่ำกลางคืนอยู่กับไผค่ะ จังซี่นะ จำหนูได้แม่นบ่คะ
ครับผม
ความจำคุณตานี่ดีแม่นบ่
ครับผม
อ๋อค่ะ ขอให้คุณตาสุขภาพกายแข็งแรงเด้อ หนูแวะมาเบิ่งซื่อๆ เนาะคุณตาเนาะ
ครับผม
ค่ะ นมมันอยู่ในลังนี่บ่ นมนี่นะ
ครับผม
อ๋อ อยู่ในลังนี่ แบ่งให้ไผแน่บ่
ก็ให้อีนางนั่นแหล้ว
อ๋อ ให้ลูกสาวได้กินนำเนาะ
ครับ
อ๋อ กลางวันนี่ลูกสาวเจ้าสิมาอยู่นำตลอดอยู่บ่คะ
ครับ
แต่ว่ากลางคืนเขาไม่อยู่ใช่ไหม
ครับ
กลางคืนเขาไปอยู่บ้านแฟนเขาเหรอคะ
ครับผม
อ๋อ คุณตา ถ้าหนูจะเปลี่ยนที่นงที่นอนมุ้งให้นี่โอเคไหมคะ หนูจะเปลี่ยนให้ เพราะว่ามันเก่ามากแล้วเนาะ
ครับผม
เดี๋ยววันหน้าหนูจะเอาผ้าห่มหมอนมุ้งหมอนนะคะ
ครับผม
มาให้คุณตานะ
ครับผม
ค่ะ คุณตาจะได้มีสุขภาพที่ดีนะคะ ดูคือแบบอันนี้นะคะ ทุกคนนี่ ที่นอนแกดำมากเลยนะคะ ดำแบบเต็มที่แล้วนะคะนี่ ดำสุดๆ เลยนะคะ มุ้งก็ที่จริงอะมุ้งนี่เป็นสีชมพูอ่อนนะคะ แต่ตอนนี้มุ้งนี่เป็นสีดำ ดำแบบไม่รู้จะดำจนดำไปหมดแล้วนะคะ
ครับผม
ที่นอนหมอนมุ้งเนาะ ไม่มีใครซักให้บ่คุณตา เสื้อนี่ใส่จักมื้อ เสื้อต่อ เสื้อผ้ามีแค่นี้เบิดเลยบ่
เสื้อผ้าก็มีอยู่ครับ มีพอเลยใส่อยู่
พอใส่อยู่นี่แค่นี้บ่คะ สี่ห้าชุดนี่บ่
อยู่นี่แล้ว ในถุงยาง
ในถุงยาง
ครับ
มันไม่มีนะคะ ที่มาดามโพดูไม่มีค่ะ ไปดูเข้าข้างในก็ไม่มี มีแค่เนี้ยค่ะทุกคน สี่ห้าชุดนะ โอเคเนาะ เดี๋ยวหนูค่อยเปลี่ยนที่นงที่นอนให้นะคะ
ครับผม
ค่ะ ก็จะเอาเงินส่วนตัวของมาดามโพนี่แหละค่ะ คือจะซื้อให้ค่ะ คือด้วยเมตตานะคะ ทุกคน คุณตาหนูขออนุญาตเด้อ หนูจะปิดไฟให้เด้อ
ครับผม
ค่ะ เพราะว่าเปิดไปคุณตาก็บ่เห็นนะคะ ทุกคน ปิดเลยได้
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวจะเปิดอันนี้ก่อน อ้าว ไม่เป็นอันนี้วะ โอ้ เปิดสีไปแล้วนะคะ คุณตา
ครับผม
ปึ๊บ อ้าว ไม่ได้ ไม่มีอันตรายแน่นอนเด้อหนูเด้อ
ครับผม
ปิดประตูให้ไหม
ครับผม
หรือไม่ต้องบ่ ประตูอันคุณตานี่เปิดไว้ตลอดเลย จะปิดไหมหรือว่าไม่ต้อง เพราะว่าแมวขึ้นออก
ปิดอยู่ครับ
ปิดเนาะปิดแอมๆ
ครับ
เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
โอ้ ขี้กงขี้ไก่เต็มเลยนะคะ โอ้ย ไก่เอ๋ย นี่ น้องแมวก็นอนตามขั้นไดนะคะ เออ มาดามโพก็มาเยี่ยมเพิ่นค่ำๆ คืนค่ะ มาอยู่กินจังใดนะคะ เพิ่นอยู่ผู้เดียวค่ะ เอาให้น้องแมวออกไปนิดนึงนะคะ อยู่ดีมีแฮงเด้อ เดี๋ยวหนูจะมาใหม่
ครับผม
เฮ้ย เห็นแล้วเราก็รู้สึกไม่ดีเลยเนาะ แกอยู่คนเดียวค่ะ โอ้ คุณตา หนูถามแน่ คุณตามีญาติพี่น้องบ่คะ
ญาติก็มีอยู่ขอนแก่นอยู่แล้วครับ
อยู่ขอนแก่นพุ้น
ครับ
แถวนี้บ่มีบ่
อยู่นี่บ่มีแล้วครับ
มีแต่ลูกคนหนึ่งหั่นบ่
ครับผม
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ ทุกคน มาดามโพก็มาเบิ่งความเป็นอยู่ของคุณตายามค่ำคืนนะคะ โอ้ ระวังงู เมื่อกี้เจองูไปแล้วนะคะ ตอนนี้มันมืดมากเลย ก็คือคุณตาเนี่ยอยู่คนเดียว และญาติพี่น้องก็ไม่มี โอ้ เนาะ ก็สิมีอยู่แหละค่ะ เพิ่นก็หลงๆ ลืมๆ แน่ แต่ก็โดนๆ ทีนึง และเพื่อนบ้านก็ ใครอยากจะมาหาเราเนาะค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้เนาะ ส่วนมากเขาก็ไม่มีใครอยากมาค่ะทุกคน เพราะต่างคนก็ต่างทำมาหากิน ต่างคนต่างครอบครัวนะคะ อันนี้นะคะ ทางไปกุสุมาลย์ตรงนี้จะเป็นทางไปป่าช้านะคะ นี่ทางผ่านป่าช้า ป่าช้าข่อยก็ไป ข่อยบ่มีหยังกลางค่ำกลางคืนก็เลยเด้อ อยู่ที่ใจเรานะคะ แต่สงสัยเมื่อกี้งูมันคืองูอะไรเนาะ ไปทุกคนเดินทาง โอ้ เสียวไหมผ่านป่าช้า แต่สำหรับมาดามโพในธรรมดานะคะ คือว่า เอ้า เขาก็อยู่ส่วนเขานะคะ เขาก็อยู่ส่วนเขา แต่ว่าตอนนี้เร่งก่อน รถตามหลังมานะคะ โอ้ yes อ้าวเปิด กล้องหน้ารถเฉยเลยโอ้ ปิดไม่ได้วะ เราจะจอดตรงป่าช้าเราไม่อยากจอดอ่ะ <laughs> แต่จำเป็นจะจอดไหมเนี่ยเพราะว่ากล้องมันมัวไปหมดเลยนะคะไม่ว่ากันเนาะ ไม่อยากจอดตรงป่าช้า นะคะ อยากออกไปจากตรงนี้นะคะ กลางค่ำกลางคืนนะมันก็น่ากลัวมันก็วังเวงอยู่นะคะ <laughs> อยากจอดแต่ไม่จอดนะคะ เอาให้มันผ่านป่าช้าก่อนค่อย stop งานก็ได้นะคะ โอ้ยหมวกกันน็อกก็ได้ โอ้ตอนนี้ฟ้าเหลื่อมแลบๆเลยนะคะ มีรถตามมาค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นวัดป่านะคะ ส่วนนี้ก็เป็นวัดโพนอ้าว วัดไหนเราก็ไปหมดแหละ โอ้ yes โอ้ยพี่น้องฟังฝ่ายเอ้ย คลิปนี้มาดามโพขอจบเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโพทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจอดเอากล้องลงก่อนจอดก็จอดทางโค้งเนาะอีคุณมาดามเอ้ย นี่นะคะนี่กล้องปกติแล้วเมื่อกี้เปิดไฟข้างหน้าเพราะเรามองไม่เห็นจริงๆนะคะอู้ ไปค่ะ ตอนนี้ก็ เดินทางต่อนะคะที่นี่อำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนครนะคะ บ๊ายบายค่ะ